ไฟ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะแล้วเธอเอาชุดฉันมาใส่ได้ยังไง
ตั๊ก นี่คุณออกจากคุกแล้วเหรอ ขอโทษนะตั๊ก คือตอนที่คุณอยู่ในนั้นน่ะ ผมตกหลุมรักกับไข่มุก แล้วเราก็คบกันน่ะ
นี่มันหมายความว่ายังไงอะฉันไม่ตลกด้วยนะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยฉันอุตส่าห์อดทนเพื่อคุณมาตลอดเลยนะ
แต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยที่คุณติดคุกเป็นเพราะว่าคุณโดนคดีฉ้อโกงเงินไม่ใช่
แต่ที่ฉันต้องไปติดอยู่ในนั้นตั้ง15 ปีเนี่ยก็เพราะว่าคุณขอร้องให้ฉันรับผิดแทนคุณไง
แล้วไงอ่ะ15 ปีที่ไหนกัน คุณโดนลดโทษเหลือแค่7 ปีเอง แล้วคุณก็เป็นคนเสนอตัวจะทำเองไม่ใช่เหรอ
แก ไอ้ชั่ว แกหลอกฉัน แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องการให้อีผู้หญิงคนนี้เนี่ยออกไปจากบ้านของฉันซะ
เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าไข่มุกอะเป็นเมียของผม อีกอย่างผมฟ้องหย่ากับคุณไปนานแล้วนี่ ทางบ้าน รถ ทุกๆอย่างในบ้านหลังเนี้ย ก็ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปละ แต่มันเป็นของผม
เป็นของเราต่างหากค่ะ
เป็นไปไม่ได้อะ
มันเป็นไปได้
แม่
บัตเทอร์ อย่างน้อยเนี่ยหนูจะอยู่กับแม่ใช่ไหมลูก มา
เดี๋ยวก่อนลูก จำที่พ่อบอกได้ไหม ว่าแม่เขาทิ้งพวกเราไปอะ
นั่นมันเรื่องโกหกนะ แม่ไม่เคยทิ้งใครไปเลยนะลูก
คุณไม่ต้องมาแก้ตัวหรอก ยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์เลี้ยงดูลูกอยู่แล้วนี่
ไฟ ฉันขอร้องนะ คุณจะเอาทุกอย่างที่คุณต้องการไปเลยก็ได้แต่คุณอย่าเอาลูกไปจากฉันเลยนะ
งั้นคุณก็รีบไสหัวไปจากบ้านหลังนี้ซะ คุณคงไม่อยากมีปัญหากับตำรวจอีกใช่ไหมล่ะ ไปสิ
นี่เธอ ใจเย็นๆนะ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอ
ฉันจะบ้าเลยไงฮะ ฉันจะโทรฟ้องพี่ไฟว่าเธอเนี่ยทำร้ายร่างกายฉัน
ไม่ ฉันไม่ได้จะทำร้ายร่างกายเธอนะฉันสัญญา คือฉันเนี่ยก็แค่อยากจะเอาไอ้สารเลวนั่นเข้าคุกอะ ฉันขอร้องละช่วยเอาชีวิตที่หายไปของฉันกลับมาได้ไหม
เนี่ย เธอจะให้ฉันเนี่ยช่วยทวงเงินกลับบ้านแล้วก็ทรัพย์สินทั้งหมดของเธอคืนเนี่ยนะ
เปล่านะ ฉันไม่ได้อยากจะได้สมบัติอะไรทั้งนั้นอะ ฉันก็แค่อยากจะได้ลูกชายของฉันคืนมาก็แค่นั้นเอง ส่วนทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ย เธอเอาไปได้เลยนะ
แล้ว เธอจะไม่มาทวงทรัพย์สินทีหลังใช่ไหม ถ้าเกิดว่าพี่ไฟเขาติดคุกเนี่ย เธอจะยกทั้งหมดให้กับฉันใช่ไหม
ใช่
ตกลง แล้ว แผนของเธอเป็นไง
คือว่าในตู้เซฟเนี่ย มีเอกสารสำคัญอยู่ ที่จะเป็นหลักฐานว่าไฟเนี่ยเป็นคนผิดคดีฉ้อโกงแล้วก็โยนความผิดให้กับฉัน ถ้าเราเอาเอกสารนั้นออกมาได้เนี่ย เราก็สามารถเอามันเข้าคุกได้
เอาเงินมันมาด้วยนะ
นางพวกผู้หญิงสารเลว แล้วพวกแกจะเสียใจ
เร็วๆหน่อยสิ เดี๋ยวเขากลับมาหรอก
ไอ้บุ๊ค เสียงอะไรวะ ทำอะไรอยู่ล่ะครับที่รัก
เปล่าหรอกค่ะที่รัก คือคุณยายเขาให้แหวนวงนี้กับหนูมา นี่มันเป็นมรดกตกทอดของตระกูลหนูเลยนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรอ่ะ หนูขี้หลงขี้ลืมยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ พี่ช่วยเอาแหวนวงนี้เนี่ยใส่ไว้ในตู้เซฟให้หนูหน่อยได้ไหมอะ
ได้สิครับ
ขอบคุณนะคะที่รัก พี่ยังไม่อาบน้ำใช่ไหม ไปอาบน้ำนะ หนูเปิดน้ำไว้รอในอ่างแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ออกมาแล้ว เป็นไงบ้าง
27 พฤษภาต้องเป็นรหัสนี้แน่นอน เพราะว่าเป็นวันก่อตั้งบริษัทของไฟ
ยิ้มหน่อยสาวๆ อยู่ดีๆก็จับโจรที่พยายามจะขโมยเงินของฉันได้ ยินดีด้วยนะตั๊ก คุณจะได้กลับไปบ้านหลังที่สองอีกแล้ว พอดีเลย เข้ามาได้เลยครับคุณตำรวจ ประตูไม่ได้ล็อก คุณตำรวจครับ สองคนนี้พยายามจะขโมยเงินของผมครับ แล้วผมก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วย
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจมันโกหกค่ะเราสองคนไม่ได้จะขโมยเงินเราก็แค่ต้องการเอกสารก็แค่นั้นค่ะ
ใช่ค่ะตำรวจฉันไม่รู้เรื่องเลยนะคะฉันไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ใช่ค่ะเธอไม่เกี่ยวนะคะฉันเป็นคนทำคนเดียวปล่อยเธอไปเถอะค่ะ
ไม่จริงครับ ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นคนสมรู้ร่วมคิดครับ
ปล่อยแม่ของผมนะ
เดี๋ยวก่อน นี่อะไรอะ นี่ลูกวาดให้แม่เหรอ สวยดีนี่ เอาไปให้แม่สิ ให้สิ่งนี้เป็นเครื่องเตือนใจแล้วกันนะ ว่าเธอต้องสูญเสียอะไรไปบ้างอะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเอกสารที่ฉันต้องการนี่
อะไรนะ นี่มันไปอยู่กับลูกได้ไงอะ อีตัก แกอยากได้เอกสารนี้ใช่ไหม ไม่มีวันหรอก สงสัยงานเนี้ย ฉันคงต้องส่งแกเข้าคุกอีกครั้งแล้วแหละ นี่ลูกขโมยเอกสารของพ่อไปเหรอไอ้ลูกไม่รักดี
เป็นบ้าอะไร คิดจะทำร้ายเด็กต่อหน้าตำรวจเหรอ
เป็นเด็กดีของแม่จริงๆเลยนะลูก แม่รู้ว่าหนูเนี่ยยังเชื่อในตัวแม่อยู่ คุณตำรวจคะ คุณเอาเอกสารพวกนี้เนี่ยไปเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลนะคะเพราะมันสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาคืออาชญากรตัวจริงค่ะ
ไปโรงพัก
จะทำอะไรอ่ะเอ้ยปล่อยนะเว้ยปล่อยสิวะปล่อยปล่อยไง
แต่ว่า ผมขอเชิญพวกคุณทุกคนเนี่ยไปโรงพักด้วยนะครับ เพื่ออธิบายเรื่องทั้งหมดไว้เป็นสำนวนในคดีนี้นะครับ
ได้ค่ะด้วยความยินดีเลยค่ะ
นี่หนู อยากไปดูตำรวจเขาทำงานจริงๆไหม เก่งมากไปงั้นไปกับพี่นะ
คุณ
ขอบคุณเธอมากเลยนะที่ช่วยฉันเอาไว้อะ ตอนนี้ทรัพย์สินของไฟทั้งหมดเนี่ย ตกเป็นของคุณหมดเลยนะตามที่ฉันสัญญาไว้
ฉันไม่เอาหรอกค่ะ มันจะดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาของทุกอย่างคืนไป เลยของพวกนี้เนี่ย มันก็เป็นของคุณกับลูกด้วย นี่ค่ะ คุณเก็บไว้เถอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้าใจผู้หญิงด้วยกัน และก็เข้าใจคนเป็นแม่